สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาเดินสำรวจ มาเดินเลาะดูทุเรียนเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็มาเดินดูทุเรียนใหญ่ ปีนี้ก็พอจะมีลุ้นดอกกัน การปลูกทุเรียนนะครับ อาจจะว่ายากก็ยาก ถ้าเรามีความเข้าอกเข้าใจเนาะ เราก็จะสามารถปลูกทุเรียน ให้มีการเจริญเติบโตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคไหนเนาะ แต่ละภูมิภาคก็ไม่เหมือนกัน ที่สวนก็เป็นพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ปลูกมาได้โตขนาดนี้ก็ ถือว่า เป็น เรื่องที่โชคดี ขนาด 5 เมตร 6 เมตรเนาะ กับทุเรียนที่มีสิทธิ์ลุ้นดอกปีนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการ สะสมใบ นะครับ ทำยอดทำใบอย่างเดียว ทำให้ต้นมีความสมบูรณ์ ตอนนี้ผมก็ได้ยอด ออกมาอีกแล้วนะครับ ยอดก็ออกมาเนาะ เป็นยอดนะครับ เป็นยอดออกมาใหม่ จริงๆผมก็อยากจะได้ยอด อีกสักชุดหนึ่ง ก่อนที่จะสิ้นเดือน พฤศจิกายนเนาะ เพราะว่าทุเรียนที่ อีสาน ตามที่ได้ปลูกมานะครับ เขาก็จะออกดอกช่วง ปลายเดือนธันวาคม ไปถึงกลางเดือนมกราคม หรือไม่ก็เลยไป จนถึงกุมภานะครับกุมภาพันธ์เนาะ ผมได้ยอดมา การให้น้ำนะครับ ก็ไม่ได้ให้น้ำ มา2 วันแล้ว ดินก็ยังชุ่มอยู่ ดินยังชุ่มอยู่ เนี่ย แต่หินเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรากทุเรียนเนาะเนี่ย เห็นไหมครับเอารากทุเรียน ขึ้นมาเนาะตามหินนะครับ มีไส้เดือนด้วย ตอนนี้แสงแดดออกมา ใบก็กลางเนาะ ถ้าเรามีความเข้าอกเข้าใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำ การให้อาหารให้ปุ๋ยนะครับ เราจะให้ปุ๋ยช่วงไหน ดึงใบ ให้ออกมา แล้วก็ เป็นการสร้างใบ ให้โตนะครับ ใบแขนง เอาไว้ก่อนเอาไว้แบบนี้แหละนะครับ ผมก็ไม่ตัดออกเนาะ เดี๋ยวรอให้แขนงพวกนี้เนี่ยออกมา อีกหน่อยนึงแล้วก็จะเอาออกอันนี้ผมก็ตัดเรื่อยๆนะครับตัดออกเพื่อเป็นการไม่ไปแย่งอาหาร ในเรื่องของ ใบ ที่อยู่กิ่งหลักเนาะ ก็มีการตัดออกเรื่อยๆ ก่อนที่จะ มีการใส่ปุ๋ย เปลี่ยนปุ๋ยให้ใหม่ <coughs> ดูรากพร โตเร็วนะครับเนี่ย แต่ก่อน ก็ไม่โตขนาดนี้เนาะ มันโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มโตขึ้น อันนี้ก็เริ่มโต เดี๋ยวก็เป็นภูไปนะครับ ก็มา ทำใบกันนะครับทำใบ ให้มีความสมบูรณ์เขาว่านะครับ อยู่ในร่ม เริ่มร้อน ดูยอดจะพุ่งขึ้นแบบ พุ่งขึ้นตลอดเลยนะครับ ต้นนี้น่าจะ6 เมตรแล้วเนาะ ต้นโน้นผมได้ทำคลิปไปตอนนั้นก็5 เมตร 50เนาะตอนที่มาทำอายุ5 ปีต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะสูงกว่า ผมว่า6 เมตรแล้วล่ะ ก็อาจจะได้ ตัดยอดเนาะ จริงๆผมอยากจะตัดยอดนะครับตัดยอดตรงนั้น ตัดลงเพื่อเป็นการจำกัดความสูง สูงมากก็ดูแล ยากลำบากนะครับ ทุเรียนสูงๆการพ่นอาหารนะครับพ่นอาหารพ่นอะไรมันยากเนาะ แต่ผมก็มีตัวต่อเนาะ ตัวต่อขึ้นไปนะครับประมาณ3 เมตรก็ถึงอยู่นะครับ เราก็สูงขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเนี่ยพุ่งถึงนะครับ ใบเนี่ย นะเริ่มมียอดออกมา อยากจะได้ยอดอีก ช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ พฤศจิกา ก็ให้ยอด มียอด แล้วไป เรียกว่าไปบล็อกเนาะ ลดของปุ๋ยนะครับ ลดในส่วนของตัวหน้าลง ก็จะรอปลายเดือนธันวาคมนะครับ รอปลายเดือนธันวาคม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุเรียนโคกสามต้นด้วยนะครับ มันเป็นอย่างไรทุเรียนโคกสามต้น ต้นนี้ ใหญ่ต้นนี้ก็ใหญ่เนี่ยพุ่งยอดพุ่งนะครับ เนี่ยเอา เก็บใบให้เยอะที่สุด เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ เนี่ยใบออกมาเนี่ย ใบร่วงช่วงที่มีฝนตกนะครับฝนตกใบในจะร่วงเนาะใบในจะร่วงแล้วใบใหม่ก็ออกมา มันเป็นใบที่หมดอายุด้วยนะครับ แล้วมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราเนาะเชื้อราเข้า ที่ผ่านมามันมีปัญหา หลายๆเรื่องนะครับช่วงที่มีฝนหยุดฝนตกฝนมา ปัญหาก็คือไรแดงเข้านะครับนั่นคือปัญหา ไรแดงเข้าเชื้อราเข้าซ้ำเติม นะครับใบก็หมดอายุเร็ว แต่โชคดีมีใบใหม่ออกมาทดแทนนะครับ เราก็จะเลี้ยงใบใหม่ต่อไป เนี่ยดูใบครับ อันนี้เป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนทั้งนั้นเลย แต่ใบแก่ก็มีใบแก่ที่อยู่ข้างในเนาะ ส่วนต้นนี้ ส่วนมากจะมีแต่ใบแก่ เนี่ย ใบแก่จะไม่มีใบอ่อน มันจะออก มันจะแทงยอดไม่พร้อมกันเนาะแต่ละต้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นทุเรียน ที่อยู่ใกล้กันนะครับทุเรียนโคกสามต้น ก็ตาม เนี่ย นะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวตอนบ่าย4 โมงเนาะมันก็จะเริ่มกลางออกมา ตอนนี้เป็นใบอ่อนใบจะโตนะครับใบจะโตมากเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ